There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้นเลโอนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษนะครับผมเป็นร่าง Ultra Max ใน ไอ ดี สาม ของผมเองนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมนะครับผมลืมไปเลยว่ามันมีตัวบินอยู่ในคลังนะครับผมเพิ่งมาดูล่าสุดเลยนะครับ ก็เลยลืมไปเลยว่ามันมีอยู่ในคลังนะครับผมเออผมเก็บกบ Ultra ครบมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีตัวปั้นครับผม คือผมลืมจริงๆว่ามันมีตัวบินอยู่ในคลังนะครับผมก็เลยไม่ได้ปั้นนะ ก็เป็นเวลาประจวบเหมาะพอดีก็เลยจะมาปั้นในคลิปนี้แล้วก็จะมารีวิวในคลิปนี้เลยละกันนะว่ามันดีแค่ไหนนะครับในร่าง Ultra Max นะครับโอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็ไปปั้นเป็นร่าง Ultra Max เลยดีกว่าเนาะขออนุญาตตัดภาพไปที่ปั้นเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบ Max เลยละกันนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมผมก็ได้ปั้นเลโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษนะครับผมเป็นร่าง สองร้อยสี่สิบ Ultra Max นะครับผมก็ status คร่าวๆก็ประมาณอ่าพลังโจมตีเนี่ยประมาณ สามแสนหนึ่ง เนาะพลังชีวิตเนี่ยประมาณห้าล้านแปดนะส่วนพลังป้องกันเนี่ยประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เวลาในการชาอ่าเวลาในการปล่อยตัวเนี่ยประมาณหกวินาทีนะครับผมก็ cooldown ประมาณหกวินะมาก็มาดูหน้าต่างดีกว่านะว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผม โอเค นี่โอ้โห เหมือนนั่งกระเช้าเลยเหมือนนั่งกระเช้าชิงช้าสวรรค์เลย <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยนั่งก็เถอะนะครับผมอ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นร่าง hyper มันจะสวยกว่านี้นะแต่เขานิยมใช้เป็นร่าง ultra มากกว่าครับผมปล่อยตัวไวๆแล้วก็ให้อ่าใช้ skill ประมาณนั้นครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอ่าตัวละครนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็ เลโอนาร์ดรถไฟพิเศษเนี่ยเป็นสายว่องไวนะครับธาตุน้ำนะ ผมได้ใส่เกียร์ปืนรองเท้ากระเป๋าอ่าปืนรองเท้าที่คาดผมหัวแมวให้มันนะครับผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นเกียร์แจกฟรีนะครับผมแจกฟรีเกียร์คริสต์มาสนะครับอืม ก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยช้านะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยช้าเหมือนกันนะครับ skill หนึ่งนะครับผมก็คือเพิ่มระยะโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการหลบการหลบทักษะเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ buff ให้พรรคพวกนะเอ้ยไม่ใช่ buff ให้พรรคพวกดิพับ buff ให้ตนเองแค่ตนเองเท่านั้นนะครับผมอืม แล้วก็ skill ที่สองเนี่ย มียกเลิกอมตะนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผม skill hyper ก็เหมือนกันนะก็เป็น skill ที่ดีพอสมควรเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับติดที่ว่ามันเป็นมันเป็นตัวบินนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันเหมาะสมอยู่แล้วนะครับผม โอเคก็ skill นี้เนี่ยกว้างสองร้อยสามสิบจุดนะครับผมคือมียกเลิกอมตะแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอ่ะมันเหมาะทั้งตัวบินตัวกันบินแล้วก็อ่าตัวภาคพื้นนะครับผมก็ขออภัยด้วยที่ผมพูดตะกุกตะกักนะครับผม <laughs> พูดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะโอเคแล้วก็มีความสามารถอ่าตัวบินนะครับผม อ่าความสามารถ hyper เนี่ยเป็นต่อต้านไฟนรกนะครับก็ไม่ต้องสลับเป็นร่าง hyper ก็ได้นะใช้ร่าง ultra ก็ดีแล้วนะครับ แร่แร่ในร่าง ultra เนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับลดแร่ไปประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด เหลืออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะมาเดี๋ยวเราไปกันที่ stage หลักก่อนแล้วกันนะครับไปดูว่ามันเคลื่อนย้ายยังไงบ้างนะครับ ก็ ผมไม่เคยปั้นตัวนี้เป็นร่าง Ultra Max นะก็เป็นอ่าประสบการณ์ครั้งแรกแล้วกันเอามารีวิวเลยนะครับอ่า ดูหน่อยซิว่ามันแบบขนาดไหนนะครับ skill หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิปล่อยตัวมาโอ้โหเดินไวมากคุณผู้ชมผมได้ใส่เกียร์รองเท้ากับที่คาดผมหัวแมวแบบให้มันเดินไวไวแบบไวจริงๆอ่ะนะครับ โอเคขอเอาเป็นตัวไหนดีอ่ะอามาแล้วกันนะครับ ขอดู skill มันหน่อยเอออ้าวใส่ใช้ skill ให้ใครเนี่ยเดี๋ยวเออผมลืมไปเลยว่าตัวที่ผมคือผมปล่อยอ่ะตัวนี้เนี่ยผมปล่อยไปตีป้อมมากกว่าจะใช้ skill นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าเห็นไหมครับก็ถือว่าเคลื่อนย้ายได้โอเคอยู่นะถึงแม้ว่าจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะคือแบบถึงแม้ว่าจะเคลื่อนเคลื่อนไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะนะครับทำให้ศัตรูแบบเคลื่อนย้ายไปข้างหลังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแบบว่าระยะไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างนะครับอืม ผมเน้นให้ตัวนี้ไปตีป้อมนะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผม จะจะเห็นได้แล้วว่าจะเห็นได้ว่าตัวบินผมเนี่ยเร็วดาดรถไฟหนึ่งพิเศษเนี่ย มันเดินไปไวมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ พี วี พี ดีกว่านะครับไม่ใช่เดินดิมันบินมันบินไปไวมากอ่ะ ทีมนี้แล้วกันนะครับผมลองดูทีมนี้นะเดี๋ยวผมขอจัดทีมทีมที่สองใหม่ก่อน ทีมที่สองแล้วก็จะเอาตัวมูลหมอดูออกแล้วกัน ใช่ใช่เอามูลหมอดูออกนะครับที่จริงไม่อยากจะเอาออกนะมันมี combo ตัดแร่อยู่แต่ก็ต้องเอาออกอะ หรือว่าตัวรีวายออกดีนะ ไม่เอาดีกว่าอ่ะเอาตัวนี้ล่ะออกนะครับมูลหมอดูถือว่าถึงแม้ว่ามันจะดีแต่ก็อ่าเป็นแค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเองนะครับตัวมันบางอืมแต่ก็ใช้ได้ดีนะสำหรับมูลหมอดูนะครับ แต่คลิปนี้เรามารีวิวเร็วนาดรถไฟหนึ่งพิเศษนะรถไฟหนึ่งพิเศษนะครับโอเค ไปเลยพวกนะครับผมวันนี้เดินเดินเดินดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองไปเลยนะครับผมอ่ะ อ่าเลโอนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษปะทะกับเลโอนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษนะครับผมมาศึกนี้ใครจะชนะนะครับโอ้โหโดนโอ้โหเราโดนพัดก่อนคุณผู้ชมโดนพัดก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมผมมันถึกอยู่มันก็พอจะถึกใช้ได้เลยนะเพราะว่าตัวแม็กเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นตัวที่แบบอ่าถึกๆทั้งนั้นนะครับผมสายพลังห้าตัวสายว่องไวประมาณสองตัวหรือเปล่าสองตัว สองตัวหรือว่าสามประมาณสามตัวแล้วก็สายไวพริบเนี่ยประมาณหนึ่งตัว <laughs> ไอ้สี่ตัวสี่ว่องไวสี่ตัวนะครับโอเค อ้าวทำไมทำไมตัวบินผมมันถึงไม่ไปตีป้อมสักทีเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วทำไมทีมของศัตรูถึงมีแบบโอ้โหตีป้อมได้ดีมากเลยตัวกันบินเอ้ยตัวบินของศัตรูนะครับ มา อ่าเรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ชนะไปนะ เดี๋ยวผมขอ auto auto ไปเลยดีกว่านะอืมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือแบบอยากจะรู้ว่ามันจะตีขนาดไหนอ่ะเออมันตีแบบมันตีได้มันตีเข้าดีไหมเออ คือตอนนี้คือแบบที่ตัวบินผมมันไม่ทำงานนะคุณผู้ชมมันอยู่แต่หน้าป้อมแล้วก็ตีแต่ตัวภาคพื้นไม่ไปตีป้อมเลยมา auto เลยดีกว่านะครับผมจะเน้นปล่อยตัวตัวบินแล้วกันนะอ่ะ cooldown หกวินะครับแล้วก็เหมือนผมจะใช้ที่คาดหมูหัวเมียเนี่ยลด cooldown ไปด้วยนะครับเดี๋ยวนะผมปล่อยแค่ทีมสำรองนะเนี่ยทำไมมันชนะง่ายจังเลยเนี่ยอ่าถือว่าตีเข้าอยู่นะมันก็พอจะมันก็พอจะตีเข้าอยู่ครับผมเอ้ยเกมเร็วว่ะรอบนี้เกมเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเกมเร็วเลยแล้วกันนะครับมาขอตึงๆกว่านี้หน่อยนะครับผม มันต้องตึงกว่านี้นะครับอ่าทีมนี้แล้วกันนะครับผมตัวบินตัวกันบินไม่มี มา ข้อดีของตัวบินเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะข้อบินของตัวอ่าข้อดีของตัวบินนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูเลยนะครับคือแบบมันถือมันเถื่อนมากอ่ะเออเอาตรงๆนะครับ โอเคมา หนึ่งสองสามประมาณสี่วิห้าวิหรือเปล่าในการปล่อยตัวตัวนี้นะครับ โอเค ผมปล่อยแค่ตัวทีมสำรองนะเนี่ย ตีตีตีไปเลยนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมนี่เห็นไหมร่างอันตรานะครับตีป้อมเข้าดีมาก เฮ้ยผมปล่อยแค่ทีมตัวสำรองเนี่ยทำไมมันชนะง่ายจังวะเนี่ย โอเคครับผมเรียบร้อย โอ้มีตัวบินมาช่วยคือแบบสบายมากอ่ะคือจบเกมเร็วได้เลยครับคุณผู้ชม เออ ไม่แน่นะไอดีนี้ไอดีนี้น่าจะขึ้นไปอ่า master ได้นะ ไม่แน่นะเหลือจะขึ้นเหลือจะยืนเพชรหนึ่งได้แหละนะน่าจะยืนน่าจะยืนเพชรหนึ่งได้แล้วแหละไอดีนี้นะครับแต่ว่า master ยังไม่เคยขึ้นไปอืม โอเค อ่าทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะครับ ผมจะสู้กับทีมตัวที่ไม่มีกันบินนะเพราะว่ามันจะได้แบบดูประสิทธิภาพของมันเลยอ่ะเดี๋ยวรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะปาเดี๋ยวจะพามันไปเอ่อเจอตัวกันบินอย่างเช่นตัวมูลผีจีนหรือไม่ก็เป็นพวก อ่าซัลลี่อัศวินขาวแล้วกันที่เป็นตัวชนะทางของมูลเอ้ยของ เอ้ยไม่ใช่สิเออเดี๋ยวพาไปเจอตัวมูลมูลกันบินมูลผีจีนแล้วกันเพราะว่าเป็นตัวชนะทางของเรโอนาร์ด รถไฟหน่วยพิเศษนะครับผมขออภัยด้วยนึกว่าผมขออภัยด้วยนะพอดีว่าพอดีว่านึกว่าอ่าเรโอนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษเนี่ยมันเป็นตัว อ่าตัวธาตุไม้นะครับผม <laughs> ที่แท้มันเป็นตัวธาตุน้ำนี่เองนะครับ จำสับสนกันไปขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเคมา เออถ้างั้นเอาทีมนี้แล้วกันนะครับ <laughs> อยากจะเจออยากจะรู้มากเลยว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่เจอมูลผีจีนก็เถอะ เพราะว่ามูลผีจีนเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับเขาใช้แค่ซัลลี่อัศวินขาวอืม โอเคครับผมมา ผมปล่อยแค่ทีมสำรองแล้วทำไมมันชนะวะเนี่ยมันจบเกมเร็วได้ไวมากเลย โอเคมาครับผมรอบนี้รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายเดี๋ยวจะโอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหโดนหนึ่งดอกสองดอกโอ้โหคุณผู้ชมดูดิซัลลี่อัศวินขาวนะครับมันก็ยัง skill แม่นอยู่นะถึงแม้ว่าจะแบบเป็นตัว อ่าเป็นตัวแพ้ทางของมันนะครับ ขนาดธาตุน้ำแล้วเนี่ยมันก็ยังอ่าตุ๋ยได้อยู่มันก็ยังยิงเข้าอยู่ critical ได้อยู่แต่ว่า มันเป็นตัวแพ้ทางของมูนเอ้ยของของอ่าของเรโอนาร์ดไงเออ จำสับสนอีกแล้วชื่อนะครับขออภัยจริงๆนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้พูดแล้วก็แบบเออแล้วก็แบบว่ายังไงดีอ่ะ คือผมก็เริ่มอัดคลิปวันเว้นวันนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันไม่มีคลิปลงจริงๆอ่ะคือแบบขออภัยจริงๆนะครับจนทำให้ทักษะในการพูดของผมมัน drop ลงนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปทุกวันแล้ว <laughs> เออนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่ามันแบบ เอาง่ายเลยก็คือมันแบบไม่มีอะไรทำในคลิปในเกมนี้เลยนะคือแบบปลายเดือนมาคือแบบมันเบื่อมากเลยอ่ะนะเออนะครับผม แล้วก็ ผมนะครับผมได้ไปอ่ารู้สึกว่าผมจะได้ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมสลับการ live stream อ่า LINE Rangers นะครับผมอ่าที่เพจทางการ LINE Rangers นะครับก็โคจิได้ไปร่วมไลฟ์ด้วยนะครับก็ ไม่แน่นะไม่แน่นะอาจจะได้เปิดหน้านะครับผมเปิดหน้าในเพจ LINE Rangers เลยก็ได้นะครับเพราะว่า ผมก็บอกไว้เลยนะว่าหมื่น sub อาจจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับอืม <laughs> เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับใครอ่ะเอาง่ายเลยถ้าใครแบบไปดูที่เพจ LINE Rangers ก็น่าจะรู้ว่าผมเปิดหรือไม่เปิดหน้าแล้วกันนะครับผมให้ลุ้นกันแล้วกัน <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาเตมินนาบ๊ายบายครับผม